ของไฟมวยมันพาณิชทีมยังไม่เคยเห็นผลงานของพวกเขา
วันนี้ ได้เปิดตัวครับ เตะขวาไม่โดนครับ หมัด1 2 3แล้วก็เตะขาครับชเวทีฮา
ดูรูปร่าง พอฟัดพอเวียงครับ ทรงคล้ายๆกันเลยครับ เอาละครับบวกกันแล้วครับเน้นที่หมัด นักชกเมียนมานี่ขึ้นชื่อในเรื่องของความอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็จะใช้หมัดได้ดีด้วยนะครับ เอาละครับหมัดแหมฮุกซ้ายแล้วก็พยายามจะเตะขาครับชเวทีฮาหมัด1 2แล้วก็เตะขวาครับ Suppexr baengkh
รอจังหวะครับสเวทีฮานี่ไม่เดินนะครับ เป็นนักชกเมียนมาที่ ดูมีจังหวะนะฮะรอจังหวะออกรอจังหวะโต้ครับ นี่ครับหมัดชุดครับ1 2 3เป็นทางด้าน Suppexr baengkh ครับที่ขยับเดินครับ Suppexr baengkh พรชพีหมัดแล้วก็เตะตามไม่โดนครับ
เดินเปิดเกมนะครับ Suppexr baengkh ครับโดนแข้งขวาของชเวทีฮาเตะขวาครับแม่ขวาโต้ครับชเวทีฮาครับ ไม่ยอมขาดทุนครับ Suppexr baengkh ขยับ เข้าไป โดนเตะบริเวณข้อพับครับพับนอก
จังหวะนี้เสียหลักนะครับ เอาละครับก็ถือว่ามีของดีเหมือนกันแล้วครับ นักชกจากเมียนมา ดูแล้วอาวุธใกล้เคียงกันเลยครับถึงตรงนี้ นี่ครับมีแข้งมีหมัดเหมือนกันครับ ลื่นล้มครับ
สร้างดาวรุ่งให้เป็นดาวดังครับรายการนี้ ไปเฉิดฉายในวันลุมพินีก็หลายต่อหลายคนนะครับรวมไปถึงวันไฟไนท์ด้วยครับแม่ฮุกซ้ายเตะขวาไม่ถึงครับพยายามจะออกหมัด 1-2 คืนครับชเวทีฮา
1 2มีแข้งเสริมเหมือนกันเลยครับ Suppexr baengkh ขยับเข้าไป โอ้โหหมัดแล้วก็แข้งตามครับเต็มแข้งเลยครับแล้วก็เข็นล้มไปอีกหนึ่งที
มาสร้างจังหวะกันใหม่ครับ เตะซ้ายพยายามจะฮุกซ้ายคืนครับชเวทีฮา Suppexr baengkh เดินนะครับ 1-2 ครับแล้วก็เตะซ้ายครับ Suppexr baengkh เอา เตะขวามาบวกหมัดขวาคืนฮะ
หลักไม่ดีครับล้มลงไป แล้วครับช่วงปลายยกครับยังคงเป็น Suppexr baengkh ที่ขยับเดินครับ หมัดนี้เฉียวไปครับ เริ่มจะเห็นแล้วครับเริ่มจะเห็นอะไร จากคู่นี้ครับ แลกกันเกือบ1ยกเต็มๆ เป็นทางด้าน Suppexr baengkh ที่ดูมั่นอกมั่นใจนะครับขยับเปิดเกมชนครับ แล้วก็
หมดยกที่ 1
หมดยกที่1
หลักสูตรจู่โจมเร็ว เกี่ยวครับแล้วก็เสียหลักไปครับชเวทีฮา 1-2 แล้วก็เตะขวาครับ เตะขวาคืนครับแล้วก็เลยต้องจำเป็นต้องทิ้งตัวครับ เตะขวามาโดนหมัดขวาครับก็โดนไม่เต็มดีนะครับ ที่ล้มไปเพราะว่าเหลือขาเดียวครับ2ครับ สู้กันต่อครับแหมชเวทีฮาเดินเข้าหานะครับ แต่ลักษณะการออกหมัดของแกยังเหมือนว่ายน้ำอยู่นะครับ ยังไม่ละเอียดพอครับ หมัดขวาของ Suppexr baengh ดักเอาไว้
เอาละครับวงในดูบ้างครับ จับ ในบนจับบนของ Suppexr baengh จะจับได้เปรียบนะครับแต่ว่าไม่ตีนี่ครับกรรมการก็ต้องแยกแล้วครับ ขยับเดินเหมือนกันครับ Suppexr baengh ต่างฝ่ายต่างชิงเดินเข้าหาครับแล้วครับหมัดขวาแม่นกว่าครับวงในกระชากมาโอ้โห กระชากหายไปเลยครับ นี่ฮะลูกจังหวะไล่แขนอะไรต่างๆนี่จะได้เปรียบครับวงในของ Suppexr baengh
หมัดขวาดักเอาไว้ครับชเวทีฮาตีเข้าขวาครับซ้าย เนี่ยครับมีจังหวะกระตุกมีจังหวะกระชากมีจังหวะดึงครับ 1-2 ไม่ถึงครับเอาหวดขาไปครับชเวทีฮาเอาหมัดขวาครับชเวทีฮาจะตีเข่า จะเล่นงานอีกแล้วครับ นาวากาศเอกแหลมทองมีสิรินะครับแยกออกมาครับ
ดูครับดูวงในนี่ได้เปรียบชัดเจนเลยครับ ดูว่า Suppexr baengh จะชิงความได้เปรียบตรงนี้เล่นวงในหรือเปล่าครับ แผนไหนโอ้โหหมัดก็ได้ครับแข้งตามนี่ไม่โดนครับ นี่ฮะหมัดนี่แม่นกว่าครับ ลักษณะการต่อยของสเวทีฮานี่เป็น คือยังไม่เน้นเท่าไหร่ครับ
เริ่มยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาตามลำดับนะครับ Suppexr baengh ครับแล้วครับออก 1-2 ออกได้แม่นยำ แล้วครับสลับขา ขยับเข้าไป หวดไม่หวดนะครับเอาหมัดขวาได้ครับชเวทีฮาก็พยายามจะต่อยคืนนะครับ เนี่ยครับกดแขนแล้วก็มี เหลี่ยมกระตุกกระชาก
แล้วครับเอายังไงดีครับสเวทีฮา เดินหรือถอยดีครับ แหมตอนนี้นี่ฮะเหมือนจะเดินแต่ก็ยังเดินไม่สุดครับเจอกับปั้นมาหน้าหงายไปอีกครับ โอ้หมัดของ Suppexr baengh แม่นกว่า นี่ฮะวงในก็ รวบเอวแบบนี้ไม่มีอะไรครับ
ออกงิ้วแล้วนะครับ ทีมงานของชเวทีฮาครับเพราะว่าแหมยกนี้นี่ไม่แม่นเอาซะเลยครับ
เราพอยิ่งวงในยิ่งเป็นรองชัดเจนครับโอ้โดนต่อย เสียหลักล้มลงไป ก็อยู่ที่ Suppexr baengh แล้วครับจะเร่งขนาดไหนครับ แหมเพราะว่าดูอาวุธนี่ดีกว่าครับ พยายามจะเร่งต่อยหมัดเป็นชุดครับจังหวะนี้
ความแม่นมีแล้วนะครับเหลือความหนักครับ Suppexr baengh นะตอนนี้ ฮุกซ้ายครับ แล้วก็กดแขนชเวทีฮาครับ จังหวะนี้เสยเข่าตามไปหน่อย
โอ้โหดูครับ ยิ่งมากยก
หมดยกที่2
ก็ยิ่งดูว่าต่อยเจอแข้งครับ ดูวงในก็ คือจับได้เปรียบชัดเจนนะครับก็กัดชากมาแบบนี้มันก็เข้าล็อกพอดีครับหายไปเลย
แล้วมารวมหมัดครับชเวทีฮา โดนหมัดขวาหน้าหงายครับ แม่นกว่าครับ แล้วก็เนี่ยครับขวาซ้าย แล้วก็เติมด้วยเข่าขวา
นะครับ เจอกับเมลานซาเดกีจากอิหร่านนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นลำน้ำแพลูกพ่อพญาเสือครับ เจอกับทางด้าน โซโลกีจากอิหร่านโอ้วันนี้อิหร่านมาหลายคนเลยครับรวมถึงนักชกจีนด้วยครับติดตามครับวันนี้ทั้งหมด7คู่ ยกที่3แล้วดูเหมือนจะเร่งเกมเร็วขึ้นครับสเวทีฮาแต่ว่าก็โดนเกี่ยวล้มลงไปอีก ดูตอนนี้นี่ มองเห็นหมดครับ Suppexr baengh อาวุธของทางด้านสเวทีฮาเอาละครับวงใน เริ่มจะขย่มตีครับ
แยกออกมาครับ สับมือชกเดินเข้าหานะครับยังเดินเข้าหาอยู่เหมือนเดิมนะครับ Suppexr baengh ครับชเวทีฮา ก็ยังไม่ถึงดีครับ ยังออกอาวุธแบบ เกรงๆกล้าๆกลัวๆอยู่นะครับจังหวะนี้ยังจับจังหวะของตัวเองไม่ได้ครับ
วงในก็ คือไม่มีวงในครับไม่ถนัดครับสเวทีฮา
เน้นฟัดไม่เน้นตีฮะ ทีขวาครับชเวทีฮา หมัดขวาครับ หมัดซ้าย แล้วก็เข้ามากอดกันเหลี่ยมในนี่ดูเหมือน Suppexr baengh ครับจากไทยเรานี่จะดูได้เปรียบเลยครับ
ดูว่าจะมีทีเด็ดหรือเปล่าครับ นักชกจากเมียนมาครับ วงในพยายามจะรวบตีเข่าครับแต่ไปจับล่างแบบนี้มันก็ไม่ค่อยถนัดแล้วครับ คนที่จับบนนี่มันจะได้เปรียบครับดูออกอาวุธถนัดกว่า เริ่มจะโชว์เหนือชั้นครับ ต่อยเปี้ยงเลยครับ
หมัดขวานี่สวยงามเลย ขยับเข้าไปครับ ก็เนี่ย หนักไปทางกอดซะครับ แยกออกมาครับ ดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นครับในช่วง1 นาทีสุดท้ายครับ
ก็ยังไม่เดินนะฮะสเวทีฮา รอจังหวะบวกหมัดครับ กลายเป็นว่าตอนนี้ Suppexr baengh ลุยครับ จังหวะ กำลังจะสกรูมาเสียบเข่าครับกรรมการแยกซะก่อน เอาดูครับยังไงครับ Suppexr baengh ยังคงเป็นฝ่ายเดินครับ อัดแข้งซ้ายไปอีกทีหนึ่ง จิ้มหมัดขวาครับ พยายามจะตัดลำตัวครับสเวทีฮาแต่ได้ชุดเดียวครับ กระชากล้มลงไปอีกครับ
ถ้าเกิดวงในนี่หายห่วงแล้วนะครับดูได้เปรียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำลายจังหวะคู่ต่อสู้นะครับของ Suppexr baengh แล้วก็สร้างจังหวะให้ตัวเองออกซ้ายหน้า หมัด 1-2 นะครับแล้วเติมด้วยเตะขวาครับอัปเปอร์คัตขวาครับหยุดกึกไปเหมือนกันครับชเวทีฮา แล้วก็หมดยกครับ นะครับแต่ว่า แล้วไปโดนตอบโต้จาก Suppexr baengh ครับ เนี่ยครับแม่นกว่าครับหมัดนี้สวยเลยครับ เสียดายครับเบาไปหน่อยฮะ เนี่ยครับมีหมัดลักต่อยลักษณะแบบนี้หลายต่อหลายครั้งครับ พยายามจะเตะพับในครับชเวทีฮา พบกับมาร์คบน
Ladies and gentlemen, after the completion of all three rounds, we go to the judges' scorecards. All three judges scored this bout 30-27, 30-27, 30-27 และ 30-27. For the winner in the red corner, Superbank Pornchimplee. Congratulations to Superbank. Ladies and gentlemen, do not forget to stay tuned as later today, Superbank's older brother, Pet Saifa, will be fighting in the